สวัสดีพี่ๆน้องๆผู้เลี้ยงสุกรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกลุ่มอาการหนึ่ง ที่มักเกิดขึ้นได้ง่ายและส่งผลต่อเนื่องกัน จนอาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังได้ยาวนาน และก่อให้เกิดความลำบากในการเลี้ยงสุกรเพิ่มขึ้น กลุ่มอาการหรือโรคนั้นก็คือ เต้านมอักเสบ มดลูกอักเสบ และอาการนมแห้ง หรือเรียกรวมกันว่าอาการ MMA ย่อมาจากแมสไตรติสเต้านมอักเสบ เมทไตรติสมดลูกอักเสบ และอากาแลคเตีย อาการไม่มีนมหรือนมแห้งนะครับ กลุ่มอาการเหล่านี้ถือเป็นอีกกลุ่มโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยในช่วงฤดูร้อนนะครับ เนื่องจากความร้อนทำให้แม่สุกรมีความเครียด ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันนั้นต่ำลง ทำให้แบคทีเรียสามารถเข้าแทรกแซงได้ง่าย รวมทั้งความร้อนและความชื้นในเล้ายังส่งผลให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยนะครับ โดยทั้ง 3 อาการที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ จะส่งผลต่อเนื่องกัน และมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อแบคทีเรียทั้ง 3 อาการเลยนะครับ แบคทีเรียพวกนี้ส่วนใหญ่พบได้ในลำไส้ อุจจาระและปัสสาวะของสุกรอยู่แล้วนะครับ อาการแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือ อาการเต้านมอักเสบหรือแมสไตรติสแม่สุกรจะแสดงอาการโลหิตเป็นพิษ อุณหภูมิในร่างกายอาจเพิ่มสูงขึ้นได้ถึง 42 องศา สุกรมีไข้ ไม่กินอาหาร นอนนิ่ง เต้านมจะบวม แดง ร้อน อาจมีสีม่วงคล้ำนะครับในบางแม่ เต้าจะแข็ง และไม่ให้ลูกกินนม ถัดมาคืออาการมดลูกอักเสบ เกิดจากแม่สุกรคลอดยาก ต้องทำการล้วงช่วยคลอด แม่สุกรจะมีหนองไหลออกจากบริเวณมดลูกเป็นบางเวลา โดยเฉพาะช่วงหลังคลอด 5-7 วัน แล้วหนองจะหายไป แต่จะแสดงอาการขึ้นซ้ำอีกในรอบการเป็นสัดถัดไปของแม่สุกร จะทำให้ผสมติดต่ำ อัตราการติดลูกไม่ดก หรืออาจทำให้เกิดการแท้งและปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาในภายหลังได้ สุดท้ายคืออาการนมแห้ง เป็นผลมาจากมดลูกอักเสบหรือเต้านมอักเสบ แม่สุกรจะเริ่มไม่มีน้ำนมหลังจากมีไข้จากการติดเชื้อ 1 ใน 2 อาการแรก หรืออาจทั้ง 2 อาการเลยก็ได้ เนื่องจากสารพิษจากแบคทีเรีย จะเข้ายับยั้งการผลิตน้ำนม ส่งผลให้แม่สุกรไม่มีน้ำนมเลี้ยงลูก ผลเสียที่ตามมาหลังสุกรแม่พันธุ์มีอาการนี้คือ 1. ลูกสุกรท้องเสียถ่ายเหลว 2. ลูกสุกรอ่อนแอง่ายกว่าปกติ เนื่องจากได้รับนมน้ำเหลืองไม่เพียงพอ 3. ลูกสุกรในคอกมีอัตราการตายเพิ่มขึ้น 4. ลูกสุกรอ่อนแอไม่โตตามอายุ และข้อที่ 5 แม่สุกรอาจสูญเสียการใช้งาน หรืออาจตายหรือถูกคัดทิ้งหากไม่สามารถรักษาโรคจากกลุ่มอาการนี้ได้นะครับ การรักษาอาการเบื้องต้น เนื่องจากเชื้อก่อโรคเป็นเชื้อจำพวกแบคทีเรียนะครับ ในที่นี้เราจึงใช้ยาปฏิชีวนะจำพวกอะม็อกซิลิน เอนโรฟล็อกซาซิน เพนิซิลิน และสเตปโตไมซิน ฉีดคู่กับยาลดไข้ในกลุ่มของ NSAID เช่น ฟลูนิกซิน ฟีนิลบูทาโซล หรือจะเป็น ตัวยาจำพวกคีโตโปรเฟนก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรค หรือให้เกิดโรคน้อยลงมีดังนี้นะครับ 1. ทำความสะอาดคอกคลอดให้สะอาดอยู่เสมอ ร่วมกับการใช้ยาฆ่าเชื้อ ก่อนนำแม่สุกรขึ้นคลอด 2. ไม่ควรให้แม่สุกรรอคลอดเกิน 5-7 วัน 3. ใช้ไอโอดีนจุ่มหรือพ่นเต้า เสมอเมื่อลูกหมูกินนมเสร็จแล้ว 4. พักคอกหลังล้างไม่น้อยกว่า 5-7 วันก่อนนำหมูขึ้นคลอด ในชุดถัดไป หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ